มาดูสภาพหน้าแม่มี่กันต่อค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันจะยุ่งกว่านี้ค่ะ อันนี้ให้ดูสภาพก่อน <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูการทำงานกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะนี่นะคะ ตอนนี้ก็พักเที่ยงแล้วมาดูสภาพหัวแม่มี่นะคะ ก็กระเซาะกระเซิงนิดหน่อยนะคะ มีอะไรติดมีดอกไม้ติดมาด้วยนะคะ เป็น อะไรที่บอกไม่ถูก หนีบมันเลยแล้วกันนะคะ ชอบมากชุดซ้อน คือ สมทรงก็แบบว่าตอนนี้ก็ สมทรงกำลังกระเซาะกระเซิงแล้วอะค่ะ <laughs> นี่นะคะสภาพ เดี๋ยวแม่มี่พาไปดูนะคะว่าผลงานครึ่งวันแรกของเราจะเป็นยังไงนะคะ ว่างานนี้นะคะเราไม่เก็บ แก้ว ไอ้ตรงนี้เราไม่เก็บแล้วใช่ไหม เราไม่เก็บเป็นชิ้นแล้วใช่ไหมทุบทิ้งเลยใช่ไหม แล้วมึงจะถอดเป็นแผ่นทำไมอ่ะมึงไม่ทุบลงปุ๊บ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 ทีเดียวเลยอ่ะ กูแปลกใจก็นึกว่าเก็บ ทุบแม่งเลย จัด จะเต็มทุบ เจ๊ก็นึกว่าเก็บเป็นชิ้นเป็นชิ้นเอาไว้สรุปว่าถ้าทุบ มันบิ้วต่อไม่ได้แล้วก็รื้อเลยทุบเลยทุบเลย จะเต็ม ดูพี่น้อยของเรานะคะฝ้าไปแล้วนะคะสองนี้ จบข่าวที่ควันพ่นมันเลย โครงด้านนี้ของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ บิวอินนะคะ นี่อยู่ในส่วนของบิวอินก็เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปก็จะเหลือเป็นงานฝ้าแล้วค่ะ ด้านเคาน์เตอร์นะคะเรียบร้อยค่ะ ทุบผนังห้องครัวนะคะ นี่ค่ะ เคาะออกมาเป็นบล็อกด้วยนะคะ โครงด้านนี้เราก็จะถอดนะคะ นะคะผลงานของพี่น้อยนะคะก็คือหลังคาด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ฝ้านะคะฝ้าหลังคาด้านหน้าด้านข้างนะคะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้ในส่วนของงานฝ้านะคะเราทุบไปแล้วนะคะ ครึ่งวันเราได้เท่านี้นะคะด้านนี้นะคะ นี่ค่ะในส่วนของด้านในห้องรับแขกนะคะ เรียบร้อยไปแล้วงานฝ้านะคะส่วนงานทุบหรือประตูนะคะก็เรียบร้อยแล้วเหลือแต่กรอบนิดๆหน่อยๆนะคะ ด้านนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะประตูกระจกนะคะ ด้านนี้ก็เหลืออยู่บานหนึ่งนะคะที่ยังไม่เสร็จนะคะบานนี้เสร็จถอดหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ประตูก็ไปแล้วหนึ่งบานนะคะเหลืออีกบานหนึ่งของห้องน้ำนะคะ ส่วนด้านหน้าต่างนะคะเราถอดหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ หน้าต่างเราถอดหมดเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาบัวตรงนี้ออกด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เราก็จะทุบเช่นเดียวกันนะคะเห็นป้ายไหมคะทุบนะคะ นี่นะคะอันนี้ฝีมือตาใหญ่ล้วนๆเลยค่ะไม่รู้โกรธเกลียดเมียอะไรมากขนาดนี้เลยนะคะทุบเละตุ้มเป๊ะนะคะ ครึ่งวันนะคะเกือบเสร็จเลยค่ะตรงเนี้ย แล้วส่วนด้านนี้ก็เป็นฝีมือตาจีนะคะเคาน์เตอร์นะคะทุบเรียบร้อยเกลี้ยงค่ะก็น่าจะโกรธเมียเหมือนกันนะคะทุบเละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ ครึ่งวันเสร็จนะคะ อันนี้ฝีมือตาจีนะคะคนนี้ตาจีนะคะวันนี้ทำอะไรกินกันเนี่ยกับข้าวโอ้โหกับข้าวหลายอย่างเลยนะคะดูท่าทางจะ
Tahun berapa itu?
ร่อยแรงนะคะอย่างแซ่บ ตาเจเอาจริงๆเมื่อวานเมียด่าหรือเปล่า มาถึงเจาะเอาเจาะเอาทุบเอาทุบเอาอ่ะดูดิเคาน์เตอร์นะคะ
เมียไม่ได้เลยเมียให้
เรียบ
วันกักมันทุกวันเลย
เมียไม่ให้ตังค์เหรอ แล้วตาใหญ่อ่ะ
ได้ย้ายทุกวันเลย
ตาใหญ่เมียด่าทุกวันเลยถึงว่านะคะตาใหญ่ทุบซะจนนี่นะคะโอ้โห งานตาใหญ่นะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นนะคะเดี๋ยวก็มีงานฝ้าที่เราจะเก็บตรงนี้นะคะแล้วก็ถอดบานราวบันไดนะคะ ตัวประตูห้องน้ำตรงนี้เราถอดแล้วประตูห้องเราถอดแล้วนะคะ อันนี้คืองานครึ่งบ่ายที่เหลือนะคะ ในส่วนของบานหน้าต่างตรงนี้นะคะบานหน้าต่างอลูมิเนียมกรอบอลูมิเนียมนะคะเป็นบานหน้าต่างสไลด์นะคะเราก็ถอดแล้วหมายถึงอันแรกชั้นแรก step แรกตรงนี้นะคะเราก็ถอดแล้ว step ที่2ก็คือบานคู่สไลด์นะคะบานคู่เราก็ถอดหมดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็คือทุบนะคะเหลืองานทุบแล้วก็งานรื้อบานประตูนะคะอีกนิดหน่อยนะคะแล้วก็งานฝ้านะคะ นี่ค่ะแล้วก็มีงานฝ้าอยู่ด้านบนชั้น2ด้วยนะคะ งานของเราวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวตอนเย็นนะคะทำเสร็จเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแม่มี่จะมาอัปเดตอีกรอบนึงนะคะพักเที่ยงก่อนค่ะกินข้าวแล้วก็พักผ่อนอีกสักหน่อยนะคะแล้วมาลุยกันต่อค่ะ นี่นะคะทุบเสร็จกลับบ้านเลย
ได้พอเราเข้ามา
นะคะ ตรงไหนทุบเสร็จนะ ในหัวสั่งให้ทำแค่ไหนนะเสร็จแล้วกลับบ้านเลย
ไปเล่นแบบเดี๋ยวยาวตั้ง ไม่ใช่เล่นแบบยาวตั้ง
นอกจากตรงนี้แล้วมีอะไรอีกทุบตรงไหนอีก นี่นะคะ ทุบหมดนะคะ ทางนู้นข้างบนนู้นเราก็จะเตรียมปลดแล้วนะคะโคมไฟลงแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันต่อนะคะวันนี้ทั้งวัน นี่นะคะคุณป๋าโชว์ความแข็งแรงค่ะ ดูค่ะว่าจะได้สักกี่น้ำนะคะ ได้แค่นี้ละค่ะ ยังไม่ถึง20 วินาทีนะคะ20 วินาทีไปซะแล้วค่ะดูนะคะ นะคะตอนนี้ พื้นที่ ทุบแล้วนะคะ ช่วงบ่ายก็คือทุบ ลูกเดียวนะคะ นี่นะคะด้านบน สอดบานประตู นี่คือ ส่วนราวบันไดนะคะ มันก็จะมีน็อตแบบนี้นะคะ อันนี้คือส่วนของชั้นสองค่ะ ที่แมวนิดนึง ชั้นสองนี้เราก็จะ รื้อฝ้านะคะ รื้อฝ้าแล้วทำมุมติดใหม่นะคะ ยืนด้านนี้นะคะก็จะเห็นทุกมุมของที่นี่นะคะ ของฝ้านะคะ ด้านโน้นก็ทุบอย่างเดียวเลยนะคะเนี่ย นะคะ นะคะงานฝ้าของเราใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว บันไดต้องหนีฝ้าก่อนนะคะเพราะฝ้าเราจะจบแล้วนะคะ ร้อยนะคะฝีมือคนงานเรานะคะเละตุ้มเป๊ะ <laughs> เสร็จแล้ว ก็จะเสร็จแล้วนะคะแต่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ อัปเดตเดี๋ยวค่อยเรามาอัปเดตตอนที่ ก่อนจะเลิกงานนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็บ่าย โมงกว่าๆแล้วนะคะเกือบบ่ายสองแล้วค่ะ